โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับ Arthel Gamer แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ Squid Game นั่นเองหรือเกมกุ้งนะครับ ใน Roblox มันชื่อว่าเกมกุ้งนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับนนท์นะครับสวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้กูขอเปิดไว้ดิเอ้ยไม่ทันแล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ยไม่ทันแล้วเอ้ย โอเคด้วย
มันชื่อชิมเกมนะ มันไม่ใช่สควิดเกมนะ
ชิมเออว่ะชิมเกมนะครับทุกคนเกมกุ้งนะเกมกุ้ง
ชิมเกม ใน Roblox
อ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ เราจะเป็นคนดีนะครับ เราจะไม่ผลักใคร แต่เราจะผลักคนที่มันผลักคนอื่น
โอเคใครเป็นคนดีก็เป็นไป
<laughs>
<laughs> ไอ้ก็ได้ขิงกูได้
กูเห็นใครรังแกใคร กูจะไปรังแกมัน
รี
ว้าตายกันแล้ว
รี
ทำไมตัวนั้นมันวิ่งช้าแปลกๆอะมึงดูมันดิ <laughs> ไอตัวที่อยู่ข้างล่างอะ
กูผลักมันไปแล้วมันตายเลย อืม
ตายเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย อย่าผลักคนอื่น อย่าผลักคนอื่นเดี๋ยวกูผลักให้ <laughs> เสียวเสียว <laughs> เสียวเล็กน้อยนะ นี่เน่ เมื่อกี้มันรอดไปวะไอตัวที่กูผลักไปละ
อืม รอดหักเข้าพอดี ต้องผลักเยอะๆโน้นอย่าให้มันมาแข่งตอนประตูม้าของเราเรามาร่วมมือกันตรงประตูม้า
อ๋อ ทำประตูวะ
อืม เล่นได้
กูเสียวไอ้กระจกอะดิไอ้ไอ้กระจกอะถ้าไม่มีใครกระโดดจะทำไงอะ
ก็นั่นแหละเห็นแก่ตัวกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ตายกันหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยทุก คนครับโคตรลุ้นเห็นอย่างนี้ไม่โคตรลุ้นเลยนะ
How to push อะไรวะ
อะไรวะ
เกมอะไรอ่ะ
อ๋อแกะน้ำตาล
อ๋อเกมตาล
ได้วงกลม
มึงเอาอันไหน
จุดเอาอันที่สามได้วงกลม
มึงเอาไหน จริงวะ
เออ
กูได้ดาวโอเค
โอเค
กูต้องไม่ตาย
มาครับทุกคนแกะแกะแกะ
น้ำตาลกูล้าว
ไอ้นอน
<laughs> กูต้องไปลึกกว่านี้
ลงไปจิ้มโดนไอ้นี่เหรอ
เออกูไปจิ้มคนน้ำตาล
จิ้มโดนเนื้อมัน ไอ้ <laughs> เหี้ยอย่าทำกูขำ
อย่า
<laughs> เดี๋ยวเข็ม
อย่า อย่ากู
เออเดี๋ยวเข็มกูโดน อย่าทำกูขำอะนน
ไอ้เจมอยู่ไหน
เข็มกูมันเดี๋ยวมันเสร็จแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
โคตรไว
ไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยวดิเรา
น้ำตาลกูล้าวไอ้สัส
เอาไฟแช็กมาทิ้งให้กูด้วยเหมือนในหนังอ่ะ
ไม่ได้
อย่าทำกูขำมึงเลยแล้วมึงใจเย็นมึงอย่าทำกูขำกูโดนจิ้มโดนแล้ว อุ้ยเยี่ยมือกูเก่งหมดแล้ว
ใจเย็นดิมึงจะขำดิค่อยๆเล่นดิวะ
กูขำ กูเหี้ยรอด
เกมแค่แกะน้ำตาลบางคอโอเค
โอ้ยเหี้ยรอด โอ้ยกิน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 น้ำตาล กินน้ำตาลก่อน งำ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 
ชนก่อนชนชนกัน
อ้าวกูกินไปแล้ว
ชนน้ำเอ้า ชนน้ำตาล กินคนเดียว
เหี้ยหัวเหน่ง
เฮ้ยเหมือนมันเอาไว้เพิ่มเลือดปะเมื่อกี้มันไอ้หลอดแดงๆข้างล่างนี่คืออะไรเลือดเหรอ
เออ อุ้ยน่าจะเก็บไว้เพิ่มเลือด
เฮ้ยมันมันเพิ่มเลือดได้ถ้าเราเก็บเอาไว้อะ <laughs>
ถ้าผูกขากันนี่อย่างหา
ผูกขา
อุ้ยมันมีคนหน้าเหมือนคนเข้ามาคนนึงด้วยแต่ตัวเหลี่ยม
กูเดินคนแรก
กูก็เดินคนแรกเหมือนกันเว้ย
อ้าวเหรอมัน
เออ
ทุกคนเห็นตัวเองเป็นเป็นคนแรกหมด
ใช่ ครั้งนี้กูจะต้องได้ที่หนึ่ง
กูไม่ได้แข่งอยู่กับมึงนี่หว่า
ย่อ อ้าวมึงอยู่กับล็อตไหนอะ นี่อีกแล้ว
อันนี้เล่น
อุ้ยทีเดียวผ่านเลย
ไม่ได้
ทีเดียวกูผ่านเลยไปแล้ว
เจ๊
ไปแล้ว
เอ้ยได้แล้วเว้ยมาแล้ว
นี่กูอาจจะต้องแรงหน่อยเฮ้ยแรงไป ได้แล้วไปแล้วไปแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่แหละ
มาเก็บมาเก็บ
เซียนเซียน
อ๋ออย่างเซียนครับทุกคน
เล่นหมากเก็บก่อน
เกมกุ้ง เกมกุ้ง
เก็บ
นี่
นี่เก็บเก็บ
เก็บเก็บอุ้ยอุ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
กูว่าต้องหมากเก็บมันค่อนข้าง
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะอย่ากดผิดนะ
ยากแหละ
กดผิดเริ่มใหม่นะ
อุ้ย
โคตรเสียเวลาเลยนะ ผ่านแล้วผ่านมาเก็บแล้ว ต่อไปอะไรลูกคาง ลูกคางลูกคาง
โหแล้วทำไมมันอยู่ต้นต้นกูจะไปกดทันได้ยังไงต้นต้นอ่ะ
ลูกคาง อุ้ยไม่ได้ เท่าไหร่อ่ะครับทุกคน ต้องใช้ความแรงเท่าไหร่
เหมือนทริคนี่มันไม่ใช่ว่าต้องเต็มหลอดไว้ยเหมือนแบบให้มันพอดีอะ เต็มหลอดก็ไม่ใช่ว่าแม่งจะดี อุ๊ยอุ๊ยมีสติก่อนแป๊บนึงนะ
หนึ่งนาที หนึ่งนาที เฮ้ยได้แล้วผ่านแล้วไปเดาะแล้วครับ
เหลือเฟือเหลือเฟือ
ไปเดาะ
อืมมาแล้ว
เดาะยัง
หลอดเสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมไวอ่ะ
แน่นอนกู ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
ไป
ทำไมมันขยับอย่างนั้นได้ยังไง
เข้าเส้นชัย ชนะแล้ว มึงแข่งคนละสนามกับกูนี่หว่า
อืมกูอยู่อีกข้างหนึ่ง
ไม่มีใครตายเลยเกมเนี้ย
เฮ้ย เอ๊ะ
ไอ้นนท์เราต้องร่วมมือกัน อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ย
เตอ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 
มึงวิ่งไปไหนอะ กูอยู่นี่ เจล
ไหน เดินด้วย
นี่เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย หมุนแล้วหมุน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 วนขวา เหมือนในหนังเออ
นี่หมุนค่ะ
ให้เขารู้ว่าเราเป็นคู่กัน
จัดไป โอ้ยหมุนโคตรแรงเลย
ไอ้เหี้ยหมุนไวจังวะ
มันโคตรไวเลยมันหมุนยังไงวะ
หมุนไวอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะกูทำไม่ได
เตรียมตัวเตรียมตัวนอนมายืนขอบข้อบมายืนนี่นี่นี่ตรงขอบประตูนี้ เตรียมตัว เตรียมตัว มองประตูไว้เลยนะ
สามคนละพึงหน้าแหก
มองประตูไว้เลย
มองประตูไว้
ยังไง ทู
เดี๋ยว
นอนเร็ว นอนนู่น
ประตูอ่ะประตู
ด่วนด่วนประตูนู้นนอน
ได้ ได้อ่ะเดี๋ยวตัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย กูก็งงว่าทำไมประตูไม่เปิดวะไอ้เหี้ย้ไม่ไม่ได้เปิดตรงนั้นมันเปิดตรงนี้
เฮ ย เกือบแล้วเกือบตายแล้ว อุ้ย
อ๋อแต่ผักนี่มันอยู่ตลอดนี่
อยู่ตลอดทางตาไงอุ้ยอย่าผลักกูเดี๋ยวไอ้บักกระเด็นออกไป บอกว่าอย่าผลักไงอย่าผลัก
กูยังไม่ได้ผลักมึงเลย
อย่าผลักไอ้นี่ อุ้ย
นี่เนี่ยรังแกคนอื่น
อืม
รังแกเพื่อนกันเองเอา
มีคนตายปะวะ มีแล้วตายไปสองคน
เออตายไปสอง
ยืนแถวๆนี้ไว้นน
เอาห้องคนเดียวเนี่ยทำไง
เดี๋ยวก็ตัวใครตัวมันสิครับรออะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าผลักดิ เฮ้ยมันผลักกู
เฮ้ยเสียหลัก
เฮ้ยสาม
สาม สามยังไงดีเอ้ยได้แล้วปิด
กูได้แล้วได้แล้ว ตายแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้กูเข้ามาแล้วเจล
เฮ้ยกูก็เข้ามาแล้ว
เฮ้ยครบครบป่ะ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยครบครบของกูครบ เกือบไม่ทัน
แต่สามคนนี้แกกูนี่หน้าชาเลยจะเอายังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะกี้คือแบบเอาตัวรอดจัดอะ <laughs> พงเพื่อนไม่สนใจแล้วไม่ทิ้งไม่ทิ้งแม่งอะ
มันนี่วะ มีคนมาร้องว่าอันนี้
โอนิจัง รู้ไหมว่านางโอนิจังนั้นเป็นพระนะ
มาแล้ว
<laughs> โอ้ยไม่หมดสักทีอ่ะ
โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอันเนี้ย อันเดียวแน่เลยเจล
นนท์เลิกสักอันนึง
ไม่อยากเล่นอันนี้แล้วอย่าผลักกูเสียหลักอย่าไอ้เชี่ยดิแม่งเอาเหรอ ตังค์เป็นของกู
เฮ้ยทูนนนนนนมา
อุ้ยเจมส์ เจมส์
นนมาเร็ว
เจมส์นั่นมึงใช่ไหมใช่ เอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
เฮ้ย เราต้องไปเกมต่อไปกันให้ได้
อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ย รอดแล้วมั้งพอได้แล้วไม่อยากเล่น
<laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอันนี้
อุ้ยมันได้ยินเสียงคนตายมันมีสองคน
มีมีคนตายไหม
หรือว่ายังมันมันจูกันอยู่วะ
นั่นส่ง นั่นไงมีคนนอนอยู่คนหนึ่ง จุกได้ด้วยเหรอ มันมีจุดให้มันแอบได้ด้วยเหรอวะ
พอแล้ว พอแล้วมันบอกมันได้อีชินเมนต์แล้วว่ะน่าจะหมดแล้วว่ะ
เออว่ะน่าจะหมดละ
โอ้ย
โอ้ยเจี๊ยอย่างดี <laughs> ใจจะขาดเกมเมื่อกี้
ไอ้นนท์ต่อยเกมกระจกวะเนี่ย
โอ้โหเกมโอ้โหเกมกระจอก ใครจะไปวะไอ้เหี้ยใครมันจะไปก่อนเนาะ
<laughs>
โกงเหรอ
เกมอะไรอ่ะ อีก็ละกึ่งกูเก
นี่ไงไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เราต้องทำยังไง
<laughs> มีคนกระโดด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีอะไรอะ Glass Taser ดูสีเหรอ ดูยังไงอะ
มึงซื้อมาเหรอ
ไม่รู้เออกูมีอะ
ลองดูดิ
อ๋อ
อ๋อมันช่วยกันดูไปได้
อ๋อมันช่วยกันดูได้ ถ้ามันให้ผักมาเลยมึงเอ้ย
เฮ้ยอุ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 ้ยอันนี้มันดูให้ อุ้ยมันมีคนใจดีดูให้ ดูกันใหญ่เลย นี่ไงมันบอกแล้วว่าทำเสร็จแล้ว
ไง ไม่ใช่มันน่าจะแบบว่า
โอเค
I'm done โอ้ยอ๋อ อ๋อมันใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งเจมส์มันหมดแล้ว
เอาละ ชิบหายแล้ว มันต้องช่วยกันใช้เว้ย
เออมันต้องช่วยกันใช้ผัดกันใช้ ชิบหายแล้ว
ใครมีอีกอ่ะกูไม่ได้ซื้อมาด้วย
กูก็ไม่ได้ซื้อ ไปเจมส์เรามันเป็นผู้นำ
อ่ะจัดไปหนึ่ง
ทางการเสี่ยงเสี่ยงดวง
อ่ะมึงโดดไปก่อน
คุณก็ไปก่อนดี เอ้ย
อืมรีบี้ นี่กูแล้ว
วัดดวงอะตานี้กูก็ได้อะ
มันใช้มั้งมั้ย
ฝั่งนี้แล้วกัน เอ้ยได้ได้ได้
อ่ะต่อไปตากู
เดี๋ยวตามมึงหา
อุ้ย ไอ้น
เนี่ยแล้วก็มีเดี๋ยวพวกเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ย
น กูตาย
ไอ้สัตว์พวกกะโหลกอึ๊กูว่าของจริง
ไอ้นนท์มึงยังทำไม่ได้
ไปแล้วไอ้เหี้ย
วิ่รอด เธอเธอถึงแล้วนนท์
โกหน้ามึงอะไอ้สัตว์มึงไม่เดินเลย ทำไมกูต้องนำตลอดด้วยอะอ่ะเดี๋ยวอะกูจะยืนอยู่เงี้ยกูวัดใจได้อยู่แล้วปะ ไอ้สัตว์นิสัยไม่ดีจะให้คนอื่นโก
กูตายแล้วไปดิเฮีย
กูไม่ไป ตายแม่งกันตอนนั้นแหละตายแม่งกันหมดนั่นแหละอะ
อืม
ไม่กูไม่ไป
กูตายแล้วเออไป ไปดีผัดกันผัดกันหล่นดิวะ
เออเออไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันมีซองสวย สวย สวยงาม ซอง
ไอ้เจมส์ตาย
อ้าวส่องแล้วยังตาย ส่องแล้วยังตาย
ส่องยังไง
ส่องแล้วโดนไปตาย
ส่องยังไงของมัน เอ้
อุ้ยรอดแล้วนนท์
ยเอ้ย กระโดดพลาดเล็กน้อย
อุ้ยเกือบหมดเวลาอยู่เนาะ
กูว่ามันน่าจะตกเพราะว่าคนขึ้นมาแล้วแล้วไอ้เจมส์ตายอ่ะ
ตาย
ว่าเราต้องมีแผนไม่ได้แล้ว พวกนี้แม่งนิสัยเสียว่ะ มีโก้โก้ไอ้เหี้ยกูกระโดดนำให้ตั้งสามสี่รอบ
โอ้แล้วเกมเกมต่อไป เกมถัดไปคือเกมอะไร
แม่งไม่มีใครกระโดดนำบ้าง หรอ
โธ
อันนี้มันเรียงตามภาค ภาคหนึ่งกับภาคสองปนกัน
สู้เขานนท์เอาให้ได้
อุ้ย
ดูมันให้กดรัวๆหรือไงวะ
กด spacebar มันจะมีแถบเขียว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นนท์ห้ามล่วงห้ามล่วง เฮ้ยไอ้นนท์ ไหวหรือเปล่า
ๆมัน
ไหวหรือเปล่า
มันมาไม่ทีมันมาช้ากูพยายามอยู่
ไหวหรือเปล่า ว้า
กูพลาดกูพลาดกูพลาด
นนท์อย่าพลาด
เอ้ยพลาดอีกแล้ว
ฝั่งนู้นมันจะหล่นแล้ว ฝั่งนู้นมันจะหล่นแล้วหล่นไปคนนึงแล้วหล่นไปคนนึงแล้ว มันหล่นไปคนนึงแล้ว
แล้ว ดูไม่ได้ดูไม่ได้
มันเหลือแค่สองคน มันจะหล่นแล้วอีกคนนึงไปแล้วเหลือคนเดียว ตาย ตาย อุ้ยมันสู้สุดใจเลยไปแล้ว เหลือสามคนแล้ว กินข้าวก่อนวะ
ต้องมีประมาณโอ้โหเหลือเหลือสามคนเองอ่ะ
มัน จะให้กินข้าวก่อนวะ กินข้าวก่อนเลยสามคน
<laughs> นั่ง นั่งกินข้าวกัน เงินแค่เนี้ย
เงินโคตรน้อยเลยเหี้ยตายกันจะหมดแล้วอยู่แค่เนี้ย
<laughs> ก้อนแค่เนี้ย
ตังมอสตูดาคาอาราธามา มาโบโก อะไรของมันวะ
<laughs> กูก็ไม่รู้ ไม่รู้มันพูดอะไรของมัน
เฮ้ยอะไรอ่ะนนท์เล่นไงอ่ะ
มีเกมอ๋อไอ้ไอ้นี่แน่เลยเกมลูกแก้ว
ไม่ใช่เกมสุดท้ายแล้วเกมสควิดเกม
โอ้โหเล่นไม่เป็นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องวิ่งอะไรของมันอ่ะ ต้องวิ่งต่อยกันอะไรของมันอ่ะ นนท์ต่อยมัน สู้กับมันดิ
อะไรมันให้ทำอะไรอ่ะ
สู้กัน
เอามันไม่ได้เล่นเหมือนเหมือนเหมือนในหนังเหรอ
มันให้ต่อยกัน
ผู้ตรวจการ <laughs> เป็นผู้ตรวจการกูเป็นผู้ตรวจการอืมอืม
ต้องสู้กัน วันนี้มึงน่าจะเก็บคุกกี้ไว้กินตอนหลังนี่ได้ปะ
ผู้ตรวจการลับ เออ ตรวจการลับ
อุ้ย สู้มันให้ได้
ผู้ตรวจการลับผู้ตรวจการลับ อืม อืม
ให้มันต่อยกันเองไว้ก่อนอันนั้นมันมันมัน อันนั้นมันจะไม่ยอมต่อย เลือดมึงจะหมดอย่างเนี้ย
หมดเลย
<laughs> อย่าใจแข็งนักสิ
นี่นะ
ข้างหลังเข้า เฮ้ยมันต่อยกันเอง
ต่อยยังไงอะทำไมมันต่อยมันไม่เจ็บเลย
เจ็บแต่ว่ามันกั้นใจกันอยู่ทำเป็นไม่เจ็บกันอยู่
กูจะตายเจกูจะตายทีเดียว
นั่นแน่ อย่าเพิ่งดิเอ้า
อี
แทนที่จะรอมันต่อยกันก่อนมึงก็รีบ โอ้
โอ้โหมันทีเดียวเองเหรอ
เออ
เฮ้ยจะเราใจร้อนเกิน
เรียบร้อยเฮียอยากเป็นคนดีเป็นไงเพ่งกระจกแตกล่วงไปก่อนใครก็เลยไอ้สัส โอ้ย
มึงยังอยู่ปะอยู่เซิร์ฟเดียวกันอยู่ปะเนี่ย
เออกูมาทางซ้ายมึงอยู่อะไร โอเค อืม อืมตายตายกูจะผลักคนข้างหลัง
โอ้แต่เราผลักเราแม่งไม่ตายเลยเว้ย นี่เนี่ย
อืม อุ้ยมันจะผลักกู
เฮ้ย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 มันเอาเรื่องเหรอเดี๋ยวกูจะจำได้ไว้ ยุ่งกับเพื่อนกูเหรอยุ่งกับเพื่อนกูเหรอ
จับหน้ามันไว้หน้าเอ๋อเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยจับหน้ามันไว้
เอ่อ เพลงเล็ง เม้มหัวมันไว้
จำไว้ วงกลมอีกแล้ว
โอ้ยไอสัตว์กูได้ลม
เรียบร้อย
ยึงกึ่งกึ่งกึ่งเก
ยิงกันละมึงกงเก
มีสติ
มีสติ ทำไม่ไหว
ห้ามขำ
<laughs> มัน
ชอบเปิดอ่ะ
มันขำตรง มันขำตรงมึงบอกว่า
อย่ามือกูยี่มือกูสั่นเลยสัตว์
มันขำตรงมึงบอกว่าห้ามขำเนี่ยนะ
เจมส์ เราจะไปถึงข้างหลังไว้ถ้ามึงเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย
อี อุ้ยมีคนตาย
อุ้ยใครอ่ะ
ไม่รู้
เจมส์ยังรอดอยู่ปะ
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอ้ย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 เฮ้ยอย่ามาเดินบังกูคนเดินมาบัง
อุ้ย โอเค
โอเคอยู่
แล้วนี่เนี่ยตัดคู่แข่งยืนบัง
นิดนึงก็ยังดี
ตัดคู่แข่งเอาตีนไปไปบัง
มึงเสร็จเร็วจังวะมึงกดยิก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 เหรอ
เปล่ากูลากเลย
อ๋อมึงกดค้างแล้วลากไปเลยเหรอ
เออ
อ๋อมันทำอย่างนี้ได้เหรอ
อ้าว อ๋อที่เพิ่งเช้าเพราะมึงไม่ได้ลากอะนะ
กูค่อยๆจิ้ม
อุ้ยแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูค่อยๆจิ้ม ยืนบังยืนบังใครได้บ้าง ไม่ทัน
โอ้ยช้าไป้
เอ ยแต่ตายไปเยอะอยู่นะ
เยอะหรอกูได้ยินเสียงปืนไปทีสองที
สามที
สอง เหรอ
ตายไปสามเปล่าวะ
สามที
<laughs> ตาย
น้องน้องนั่นเองน้องนิ่ง
ตายตั้งแต่ประตูแรก
กูอยู่ไหนเนี่ย
นี่กูอยู่ตรงนี้ข้างหน้าไงข้างหน้าข้างหน้าเลย
เอออยู่ไหน
วนๆไป
ไม่เอาไอ้เหี้ยมันมีแต่พวกหิวแสงไม่เอาเราไปหมุนตรงนี้ดีกว่า
ไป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 มุมมุมเดียวกันนี่
เออหมุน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 
เฮ้ยมันผลักมึงเหรอ
เอาเอากูล้มไปแล้วอะไรกูยังไม่รู้ตัวเลย
<laughs> เฮ้ยมันผลักมึงมันไอ้หน้าเออ
เอ้ยมันผลักหนูมันผลักหนู
มันคือไอ้หน้าเออนน
มันผลักหนูมันผลักหนู
ผลัก
เฮ้ย
ผลักมันผลักมัน
เอาเหรออุ้ยมันผลักกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เตรียมตัวนน นนอยู่ไหนอยู่กับกูไว้หนึ่ง
โอ้โหวัน
เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว
เจมส์ประตูนี้เจมส์
อุ้ยกูไม่ทัน เชียร์นน
เข้าได้ไหม
กูตาย
นี่นี่โอ้กูเปิดไม่ได้กูเปิดไม่ได้ เมื่อกี้กูต้องปิดเพราะมันมีคนมันจะเข้ามา เจมส์อยู่ไหนอะ
มันมาออกันอยู่ประตูนี้ กูจบแล้ว อ้าวแล้วมันเสือกปิดกูตาย
ตายไหม
ตาย ลาก่อน
ไอ้เจมส์
เออ
มึงไม่วิ่งมาด้วยกันนะ
มัวแต่ผลักเหี้ยกันก็ไม่รู้ มองใครไม่เห็นเลย
ที่นี่ยังอยู่ไหมนี่เจ๊เอ๋อนี่ยังอยู่จะฆ่ามันกูไม่จำเป็นต้องไปที่หลังจะเอามึงเอา
เออ
กูวิ่งไปพร้อมแม่งดีเลยดีกว่าถ้าประตูแบบแม่งไม่ใช่อ่ะ
ใส่ เออ
ประประตูหนึ่งอะวิ่งเข้าพร้อมพร้อมแม่งเลยสัส
เข้าพอแม่งเลย เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เสร็จเนี่ยประตูสองพอดี
เอาให้มันผลักออกไปดิอ้าว
อันนี้กูไม่เข้าเออมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิคนเดียวอะ
เฮ้ยไอ้นนท์
เหี้ยไอ้สัน
เรียบร้อย ไอ้นนท์เรียบร้อย
ตูยังเปิดอยู่
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเข้าไปดิเข้าไปดิไอ้หนุ่มมานี่ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยยังรอดอยู่โอเค
เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ กูจะเข้าก็ได้กูจะเข้ามึง
น้องข้ามมันให้ได้ไอ้เหี้ยน่าเอ๋อ
ไอ้สัตว์เอ้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วกูจะเข้าให้ได้
รอบนี้แหละ ตัดสินกันที่ตรงนี้แหละ
อ้าวมันกินน้ำตาลไปแล้วอ่ะ
อ้าวหมดแล้ว ใครกินไป ไอ้เหี้ยน่าเอ๋อ
กูนี่แหละไอ้โลนที่จะฆ่ามึง
เอามันให้ได้ รอเท่าไหร่
เอาดิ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 ไปด้วยไปด้วย ปิด ไม่ออก ไม่ออก กูไม่ออกกูจะเอามึงตายไปกับกูเนี่ยแหละ ตายกันหมดเนี่ยแหละ
เรียบร้อยตายกันหมดนี่แหละ
มึงเล่นเพื่อนกูกูจะฆ่ามึงเอออย่างนี้แหละที่กูอยากได้ ตายซะอีเวน
เรียบร้อย
ต้องเล่นกูสะใจกว่าชนะเป็นที่หนึ่งอีกไอ้เหี้ย ปาออกเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยผมสะใจแล้ว
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
<laughs>
เน้นสะใจไม่เน้น
บ๊ายบาย
ไม่เน้นในนี้ ไม่เน้นชนะ โอเค
ดูมันประผักมึงมันมันกูทับตีนอะ
แม่งผลักกูเขวเลย โอเคครับไปกันครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย